โครงการมากมาย สุดท้ายคือเก่า ด่วน นบข. เรียกประชุมถกราคาข้าวเปลือก 25% ต่ำสุดในรอบ 17 ปี กระทุ้งเร่งรัดซ่อยเหลือชาวนา ข้าวนาปังไร่ละ 1,000 บาท กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พาพ้อกันมื้อนี้วันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 พี่น้อง มื้อนี้กะคือเก่าพี่น้อง มาเก็บบรรยากาศท้องทุ่งช่วงสายๆ ฝากพี่ฝากน้อง พี่น้อง FC ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย หรือต่างประเทศ ชมบรรยากาศข้าวเขียวๆ พี่น้อง หลังจากฝนตกมาได้มื้อหนึ่งพี่น้อง ข้าวกะกลับคืนมาเขียว พี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้อง พ่อหน่อยจะพาพี่น้องมารายงานราคากลางข้าวเปลือก เจ้าบ่นาปัง ข้าวเกี่ยวสด แล้วก็ข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปี ปีการผลิต 67/68 ว่าราคาเป็นจั่งใดพี่น้อง ช่วงนี้กะหลายๆ พื้นที่พี่น้อง หลังจากภาครัฐงดนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านพี่น้อง กะส่งผลต่อราคาลานรับซื้อมันสำปะหลังเริ่มขยับขึ้น กิโลกรัมละ 5 สตางค์ กะหลายๆ พื้นที่หลายๆ จังหวัดกะเริ่มขยับขึ้น มันลานกะขยับขึ้นพี่น้อง กะเป็นทิศทางที่ดี แต่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังวอนภาครัฐอย่าขึ้น ให้ซอยตรึงราคาปุ๋ย เพราะว่าถ้าราคาปุ๋ยขยับขึ้นอีกกะจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนในการเพาะปลูก ต้นทุนในการผลิตมันสำปะหลัง หรือบ่ว่าจะเป็นข้าวพี่น้อง เนื่องจากช่วงนี้ราคาปุ๋ยกะมีราคาขยับตั้งแต่ 900 บาทถึง 1,000 บาทต่อกระสอบพี่น้อง เอ้ย ราคาเริ่มขยับแล้วพี่น้อง มา มื้อนี้มาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคาข้าวเปลือก ราคากลางข้าวหอมมะลิ ข้าวนาปี ปีการผลิต 67/68 มื้อนี้กะราคานิ่งพี่น้อง บ่ขยับ บุรีรัมย์มื้อนี้ราคา 16,000 ถึง 16,500 บาท กะราคาคงที่ นครราชสีมา 16,000 ถึง 16,500 บาท ราคาคงที่ ร้อยเอ็ดมื้อนี้กะราคานิ่งอยู่ที่ 15,800 ถึง 16,300 บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ 15,700 ถึง 16,200 บาทต่อตัน ยโสธร 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน อุดรธานีมื้อนี้ 15,000 ถึง 15,900 บาทต่อตัน อุบลราชธานี 16,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน ศรีสะเกษมื้อนี้ 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน ส่วนสุรินทร์ 16,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวนาปี ปีการผลิต 67/68 ช่วงนี้กะเป็นช่วงฤดูการเพาะปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 68/69 แล้วกะหลายๆ แปลงโซนภาคกลางเพิ่นเฮ็ดข้าวนาปรัง เพิ่นก็เริ่มเพาะปลูก บางพื้นที่ก็ยังมีเก็บเกี่ยวอยู่พี่น้อง มามื้อนี้มาต่อกันที่ราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรังข้าวเกี่ยวสด มื้อนี้กะยังมีปรับลดลงต่อเนื่องเป็นบางจังหวัดพี่น้อง มื้อนี้กรุงเทพมหานครกะราคาปรับลดลงอยู่ที่ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน นครนายกมื้อนี้ก็ปรับลดลง 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน นครสวรรค์ปรับลดลง 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน นครศรีธรรมราชมื้อนี้ก็ขยับลดลง 5,900 ถึง 6,300 บาทต่อตัน กาญจนบุรีมื้อนี้ราคาคงที่ที่ 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน ฉะเชิงเทรามื้อนี้ก็คงที่ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ชัยนาทมื้อนี้ราคานิ่ง 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน นนทบุรี 5,900 ถึง 6,300 บาทต่อตัน นครปฐมมื้อนี้ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน เพชรบุรี 5,900 ถึง 6,300 บาทต่อตัน ลพบุรีมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน สิงห์บุรีมื้อนี้ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน ส่วนสุพรรณบุรีราคาคงที่ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน ราชบุรีมื้อนี้ 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน กะราคาคงที่ อยุธยามื้อนี้ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน กะราคาคงที่ ส่วนกำแพงเพชร 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน พิจิตรมื้อนี้ 5,900 ถึง 6,300 บาทต่อตัน พิษณุโลกมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์มื้อนี้ราคาคงที่ 5,400 ถึง 5,700 บาทต่อตัน ส่วนอุตรดิตถ์มื้อนี้ราคานิ่งที่ 6,000 ถึง 6,400 บาทต่อตัน นี่ก็เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้า เกี่ยวสดข้าวนาปรังปี 68 พี่น้อง พี่น้องเกษตรกรเพาะปลูกนาปรังเพิ่นก็อยากให้ภาครัฐซ่อยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท ภาครัฐก็ยังบ่ทันเคาะมา จักเทื่อว่าจะจ่ายได้มื้อใดพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกร บ่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลัง และกะชาวสวนยางสู่ผู้สู่คน และกะชาวสวนผลไม้ ช่วงนี้กะราคาพืชผลผลไม้กะราคาตกต่ำ มังคุดกะหน้าสวนกะกิโลกรัมละ 5 บาท ทุเรียนกะหน้าสวนกะกิโลกรัมละ 60 ถึง 70 บาท สำหรับเกรด A พี่น้อง ต่างจากปีที่แล้ว เกรด A ราคากิโลกรัมละ 100 ถึง 120 บาทพี่น้อง ต่างกันลิบลับเลย ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ป้อน้อยกะบ่มีหยังหลายพี่น้อง กะขอให้พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน ปลดหนี้ปลดสินได้ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ